ความสุขที่แท้จริงของมนุษย์คืออะไรให้พวกเรานึกดูทีตั้งแต่เราเกิดมามันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงมันเจือปนด้วยความทุกข์กว่าจะเป็นเด็กต่อมาอีกพอเป็นหนุ่มเป็นสาวกว็เป็นทุกข์อีกอย่างหนึ่งในเมื่อมาแต่งงานคิดว่าจะมีความสุขในแฟนของเราฝ่ายหญิงฝ่ายชายไม่ถูกใจอีก ทุก,อกเอกเอ้าอยากจะได้ลูกพอได้ลูกขึ้นมาอีกลูกไม่ได้อย่างใจอีกอทุกใจอกเอกจนเป็นผู้ใหญ่ดูแลครอบครัวสามีภรรยาเ,าเวลาเห็นคนที่รักชอบมายิ้มแย้มแจ่มใสกะดีอกปรดีใจเ,เวลาเขาดุด่าว่ากาันเขาทําไม่ถูกใจเราก็ทุกใจอีกอาหาเงินบางทีได้เงินมากอะ่ะ อใส่กระเป๋าเข้ามาคย่ยิ้มแย้มแจ่มใสอพอเงินขาดไปถึงหน้านิ้วคิ้วพอหมดถึงจะมีเงินมากขนาดไหนก็เถอะแต่ในจิตในใจบางสิ่งบางอย่างมันมีความทุกข์ดูทุกระดับแล้วจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรนี่แหละพระพุทธองค์ท่านก็บอกว่าให้ย้อนกลับมาหาดูตนเองอย่าลืมตัว มองดูใจด้วยสติและปัญญามองใจของตนเองแนวความคิดของตนเองสิ่งไหนที่มันเป็นธรรมทางภายนอกก็ทําให้มันถูกต้องในการอยู